ครับผมมาจากบริษัทไทยเอเวอเรสต์จำกัดสาขาเชียงกลุ่มนะครับก็ได้มาที่ตามต้นยางที่รักษาไว้ของแม่เปิ้ลอยู่บ้านแกงบะปกนะครับหมู่ห้าตำบลชมเจริญอำเภอปากชมจังหวัดเลย ต้นนี้หลังจากที่ผมรักษาไว้แม่จักเดือนแล้วครับจนฮอนมื้อนี้นะ
สองเดือน สอง
สองเดือนแล้ว
เออสองเดือนแล้วเนี่ย
อันนี้ก็คือยางหน้าตายที่บรักษาไว้นะครับ
อืม
ก็คือว่าที่มันต้นต้นที่มันขึ้นมาแล้ว
เออ อ่า
อันนี้ก็ยางหนึ่งมีด สำหรับต้นหน้าตาย
หนึ่ง เออรถหน้าตาย
อ๋อสำนี้ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าหนาหนามันตายจากที่บ่ได้เลย
เออเออเนี่ย แม่น
แล้วต้นนี้ก็แม่ที่ว่าแม่ว่ามันมันมันอีตายแบบใบเหลืองแล้วนะ มันเป็นจังไดของแม่บอกฟังหน่อย
อ๋อก็เด้นะมันก็คืนแล้วเด้นะเด้นะมันมันเป็นใบเรื่องแล้วไม่ตายแล้วผู้นั้นมันคืนแล้วต้นนั้นก็คืนแล้วในที่เห็นบ่นะใบที่มันเรื่องกูโมอยู่นะต้นนั้นนะเราบ่อยบ่ไปซื้อๆแม่
พู้ ไกลๆพู้นจ้ะ
โอ้
แต่แม่ไปเฮ็ดเอง
อ๋อครับเมื่อเมื่อนั้น
เออ
ว่าบ่บ่ย่างยาก
บ่อยไปบ่ได้บ่อยยางยากเราแม่บ่ให้ไปนะที่ใบเรื่องเรื่องเรื่องโกโมสุดๆนะ
ครับ
แม่ใส่อัน
อืม
เออแม่
ตัวน้ำเฮาพร้อมแล้วก็ใส่ใส่ตัวเม็ดเฮาพร้อม
ใส่ตัวเม็ดพร้อม
เออเออ
เนาะแม่เนาะ
ใส่ตัวน้ำพร้อม
เม็ดกะใส่ของบ่อยนะแล้วก็บ่อยเอามาให้อีกเดือนมีนานี่แม่กับฝนตกมาก็อีใส่เลย
แม่น แม่น
ครับ แล้วต้นที่ตายแบบ ต้นที่ใบมันเหลืองแล้วมันขึ้นมาเขียวคือเก่าแม่คิดว่ามันเป็นยังไงแม่
เด้ต้นนี้เนี่ยนะต้นบ่อยจับอยู่เนี่ย มันก็เขี้ยวกันเราได้ละ
เขียวเป็นบ่ครับ
เออใบมันก็เขี้ยวเราได้ละเนี่ยมันก็เขี้ยวขึ้นแล้วได้ละนะ
อู น
ครับหนึ่งมีดได้แค่เนี้ยความรู้สึกแม่เป็นจังไดจากที่บ่ได้จากที่บ่เห็นน้ำยางเลย
เอา แม่ก็ว่ามันดีอยู่ยานะ
ครับ
ได้ตื่มกันนะแม่เนาะ
เออตัวยามันก็ได้ตืมกันมัน
แม่น
แล้ววันนี้มันออกเสมอบ่แม่จุดห้าซุมื้อนี้
ก็มันก็ เออมันก็สำนีละด่างเม็ดมันก็ไล่กูนี้อยู่ได้ละ
แม่นบ่
อืมได้เรื่อยๆ
เออ
อืม
มันก็เข้าไปยาก
เอาเป็นว่าหลายคนมึงหมดกับแม่เปิ้นคุยกันอยู่
อืม
นะครับ
บ่ได้
เบอร์แม่ก็ ศูนย์เก้าสามศูนย์เจ็ดแปด หกสองศูนย์สามเบอร์แม่เปิ้ล
อืม
อันนี้บ่เชื่อลองเอาไปใส่เบิ่งแต่ว่าคันบ่ทันได้ใส่อย่าเพิ่งว่ายาบ่ดี
อืม เออ
เอเวอเรสต์เอเวอเรสต์